วันนี้เวลา16นาฬิกา1นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพพระกฐถินนวเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารในการนี้ทรงรับผ้าใรจากเจ้าพนักงานสุภรัตทรงวางผ้าตรเหนือพันแวนฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาจสงใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาพระ ประธานพระอุโบสถทรงหยิบผ้าห่มสําหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานแก่เจ้าพนักงานภูษามาลาต่อมาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นผ้าระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์พินพระภักสู่พระประธานทรงว่านโมตสะจบสามหนแล้วพินพระภักสู่ที่ชุมนุมทรงทรงกล่าวคําถวายภาพพระกฐินทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปฏิโมกแด่พระสงฆ์รูปที่สองแล้วทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐถินแด่พระสงฆ์ผู้ครองภาพพระกฐถิน วัดเทพศิรินทราวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี2419เพื่ออุทิศเป็นพระราชกุศลถวายสมเด็จพระเทพศิริธทราบรมราชินีพระราชชนนีต่อมาในปี2439ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสุสานหลวงไว้ในวัดได้มีพระราชประสงค์ให้เป็นชาวปรสสานสำหรับพระราชวงศ์ที่ไม่ได้มีการสร้างพระเมรุในการพระราชทาน เพลิงพระศพหน้าท้องสนามหลวงนอกจากนี้ยังจัดให้มีชาปนสถานสําหรับชนทุกชั้นอีกด้วยนะับเป็นเรื่องพิเศษเนื่องจากโดยปกติแล้วจะไม่มีชาปนสถานภายในพระอารามหลวงด้านสถาปัตยกรรมสําคัญของวัดได้แก่พระอุโบสถซึ่งมีขนาดใหญ่และงดงามไดยหลยรดน้ําเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธร,รูปสําคัญหลายองค์เช่นพระนิลันตรายพระพุทธร,รูปประจํารัชกาลที่4และยังมีพระผาอิสริยาภรณ์ที่จัดสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนอกจากนี้ยังมี ฐานที่ประดิษฐานรูปหล่อเจ้าคุณนรรัฐราชมานิตหรือนามเดิมคือพญานรรัฐราชมานิตซึ่งเคยรับราชการสนองพระเดชพระคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระพิสุถวายเป็นพระราชกุศลและครองเพศบพรรพชิตอบรมสั่งสอนธรรมะจนถึงแก่มรณภาพด้วยคุณความดีจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาจบจนถึงปัจจุบัน และต่อมาเวลา16นาฬิกา39นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังวัดราชาตุว่าราชวรวิหารเขตดุสิตในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพพระกรถินในการนี้ทรงรับผ้าใยจากเจ้าพนักงานสุภพรัตทรงวางผ้าใยเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาจสรงใกล้เจ้าอาวาสทรง จุดทูบเทียนเครื่องนมัสก,การบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานพระอุบโบสถแล้วส่งจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีร,รังคารสมเด็จพระศรีพัชรินทาราบรมราชินีนาถ และจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูสามาลาเสร็จแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นผ้าระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักสู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักสู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายภาพพระกรถินทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปฏิโมกแด่พระสงฆ์รูปที่สองและถวายเครื่องบริวารพระกรถินแด่พระสงฆ์ผู้ครองภาพพระกรถิน และต่อมาทรงพระดำเนินเข้าหลังพระอุโบสถทรงวางพวงมาลายัยทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธวัฒโนพาตแล้วทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสารีรังคารสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชาเทวีพระพันวาสาอายิกาเจ้า วัดแห่งนี้เดิมชื่อวัดสมอรายได้รับการบุรณะปฏิสังขรณ์ต่อเนื่องมาตั้งแต่ในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชสมัยรัชกาลที่สี่ได้สเสด็จพระราชดำเนินมาประทับระหว่างทรงผนวดพร้อมกับพระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชาทิวาสวิหารรวมทั้งเป็นที่กำเนิดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าพระอุโบสถมีสภาพทรุดโทรมมากจึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าปวดกระหม่อมให้ออกแบบสร้างใหม่โดยมีลักษณะทรงคล้อมคล้ายนครวัด ปัจจุบันวัดราชาธิวาสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายมีพระพรมวชิระมงคลหรือชัยคุณณวุฒโธเป็นเจ้าอาวาส